แบบฝึกหัด 5.8 นะคะ การคูณจำนวน 1 หลักกับ 10 20 30 ไปจนถึง 90 นะคะ ข้อที่ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่ 1 นะคะ 8 คูณ 1 เท่ากับ 8 นะคะ 8 คูณ 10 เท่ากับ 80 นะคะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 4 คูณ 20 ก็จะเท่ากับ 80 นะคะ 9 คูณ 1 เท่ากับ 9 9 คูณ 10 เท่ากับ 90 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 2 คูณ 30 เท่ากับ 60 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 3 คูณ 40 เท่ากับ 120 นะคะ 5 คูณ 6 เท่ากับ 30 5 คูณ 60 เท่ากับ 300 นะคะ ต่อไปนะคะ 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 6 คูณ 30 เท่ากับ 180 นะคะ 7 คูณ 5 เท่ากับ 35 7 คูณ 50 เท่ากับ 350 นะคะ 5 คูณ 8 เท่ากับ 40 50 คูณ 8 เท่ากับ 400 นะคะ 4 คูณ 9 เท่ากับ 36 40 คูณ 9 เท่ากับ 360 นะคะ 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 80 คูณ 3 เท่ากับ 240 นะคะ 9 คูณ 7 เท่ากับ 63 90 คูณ 7 เท่ากับ 630 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่ 1 แก้วตาเก็บเงินใส่กระปุกออมสินวันละ 10 บาท เมื่อครบ 5 วัน แก้วตามีเงินในกระปุกออมสินทั้งหมด 10 คูณ 5 เท่ากับ 50 บาทนะคะ ข้อที่ 2 ต้นกล้าซื้อลูกแก้วราคาลูกละ 2 บาทจำนวน 50 ลูก ต้นกล้าต้องจ่ายเงินทั้งหมด 2 คูณ 50 เท่ากับ 100 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 4 ห้อง ห้องละ 20 คน มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทั้งหมด 4 คูณ 10 เท่ากับ 80 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 พ่อเรียงกระถางต้นไม้เป็นแถว 9 แถว แถวละ 10 กระถาง พ่อเรียงกระถางต้นไม้ทั้งหมด 9 คูณ 10 เท่ากับ 90 กระถางนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ใบบัวช่วยครูทับทิมจัดดอกไม้ใส่แจกัน 5 ใบ ใบละ 20 ดอก ใบบัวช่วยครูทับทิมจัดดอกไม้ทั้งหมด 5 คูณ 20 เท่ากับ 100 ดอกนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ขุนแบ่งลูกอมให้เพื่อน 30 คนคนละ 6 เม็ด ขุนแบ่งลูกอมให้เพื่อนทั้งหมด 30 คูณ 6 เท่ากับ 180 เม็ดนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ต้นกล้าสะสมสแตมป์ได้ 40 แถว แถวละ 8 ดวง ต้นกล้าสะสมสแตมป์ได้ทั้งหมด 40 คูณ 8 4 8 32 เท่ากับ 320 ดวงนะคะ